เพลง
งามอยู่ งามอยู่ ประมาณ ไปเขา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับตั้มฟิชชิ่งโชว์ก็นานแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ออกหมายเลยนะครับไม่ได้ตกปลา มันก็นานพอสมควรนะครับวันนี้ก็ มาลองเหยื่อ มาลองเหยื่อสูตร หัวกอยที่ผมหมักไว้นะครับ ก็ มาลองดูว่าจะมีผลงานมีแต้มหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ มาหมายเขื่อนลำปาวนะครับหาดสวนแก้วนะครับหาดสวนแก้ว นะครับสวนตาเข็มทิพย์นะครับ วันนี้ผมลงตรงหมายข้างโรงสูบนะครับ ข้างโรงสูบผมก็ ลงเบ็ดทั้งหมดสิบคันนะครับลงเบ็ดทั้งหมดสิบคันไอเอ็นพาวฮุกซุปเปอร์สตรองนะครับ ไอเอ็นสิบปอนด์แล้วก็สิบสองปอนด์นะครับก็ลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตะขอก็เป็นตะขอเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมนะครับตะกร้อวิ่ง ก็วันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับมาปิกนิกมาพักผ่อน ชิวๆนะครับไม่ได้หวังว่าจะได้ปลา อะไรมากมายนะครับก็ พอดีตรงนี้มันมีร่มมีอะไรต่างๆมี บรรยากาศดีนะครับก็เลยพาครอบครัวตรงนี้นะครับถ้าไปที่อื่นก็ไม่ไม่มีร่มนะครับมันจะแดด นะครับมันแดดเด็กๆก็อยู่ลำบากนะครับก็เลย มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ใครที่สนใจที่จะมา หมายนี้นะครับ ก็ ติดตามได้ที่เพจนะครับเพจหาดสวนแก้วนะครับ สวนตาเข็มทิศนะครับเขาจะมีเพจมี ให้อยู่นะครับถ้าเดี๋ยวยังไงถ้า ผมจะลงไว้ใต้ ใต้คลิปให้นะครับ ก็คนละห้าสิบบาทนะครับผู้ใหญ่ห้าสิบบาทนะครับ เด็กอายุเกินแปดขวบนะครับคิดราคาผู้ใหญ่นะครับห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับลงเบ็ดไม่อั้นนะครับ มีอาหารมี เครื่องดื่มไว้บริการนะครับมีอาหารมีเครื่องดื่มไว้บริการ ก็ราคาย่อมเยานะครับ ถือว่าโอเคนะครับบรรยากาศดีสวยงามนะครับก็ลงได้เลือกจุดได้เลยนะครับชอบจุดไหน ลงได้เลยนะครับ แต่ว่าปลาอาจจะ อ่าห่างๆตัวหน่อยนะครับผมก็ลงไปแล้วนะก็ได้ไปหลายแต้มแล้วแหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยากได้ปลานิลนะครับก็ ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับก็ไปลุ้นกันยาวๆวันนี้นะครับ แต่ยังไงก็ไปลุ้นกันยาวๆก่อนที่เราจะไปตกปลากันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปลุ้นกันจนถึงค่ำนะจนถึง ห้าโมงเย็นนั่นแหละนะครับค่อย มา สรุปผลงานกันอีกที สำหรับวันนี้ไปครับ มาแล้วครับ ปลานิลตัวแรกครับท่านผู้ชม เข้าแล้วเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว ตกอยู่ตั้งนาน <laughs> มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ปลายัง <laughs> ปลาอะไร
ปลาขาว
คิดกิดทองใคร
ได้เป็นสิบแล้ว ได้เยอะแล้วครับปลาขาว มาแล้ว มาจนได้ นั่นไง ไง ใส่งามใส่งาม ห่องตั้งโดน
ข้านอนอยู่ ไซส์ยังสวยอ่ะ
โดนสอง ตะขอเลย อืม
นางฟ้ามาแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม ใส่สวยๆครับ ใส่หนังฟ้า
จับดีๆเด้อ
งาม จนได้ มาจนได้ครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ
นึกว่ามันหลุด ปลาขาวหัวแข็ง
กินจนท้องไข่ ตัวแต่กันเว้ย
โอ้ขาวอีไทยใช่หรอ ขาวอีไทย ขาวอีไทย ปลาขาวไทย ปลานิลอีกแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม ปลานิลปลานิลปลานิล
ไม่ไม่มามา มาไปอ่ะ มาไป
เพราะจุดท้องไข่ไข่แน่นอนเลย
ตีต้องเดือด แข็ง ตีต้องเดือด ปลานิลครับปลานิลปลานิล นั่นไง นั่นไง ปลานิลจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม ปลานิลปลานิล ไอ้งามๆ หนึ่งแต้ม แสดงว่าเหยื่อมันหมดมันรอเหยื่อ <laughs> ตีลงไปมันกินเลย
กล้วยเนาะ กล้วยน้องให้หน่อย เพลง กล้วยน้องให้เนี่ย โอ้ยลุดลุดลุด <laughs>
ครับปลานิล ปลาเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
ปลานิล
น่าจะเข้านะ
ปลานิล
เข้าแล้ว
ตีลงตรงนั้นเลยมันเข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว เข้าแล้วครับท่านผู้ชมเข้าแล้ว ตีมาทั้งวันเข้าแล้ว
ไม่ใช่ตัวทองใครๆ
พี่เพลงขึ้นมาไหมลูก ขึ้นมา พ่อดึงปลาไม่ได้นี่ขึ้นมา
โอ้ตัวใหญ่
ขึ้นมา
ตัวใหญ่
ขึ้นมา ดึงปลาไม่ได้
ตักไหม ใส่ยังสวย
เอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม ยกขึ้นมาอย่างนี้เลย ใส่สวยๆครับ ครับท่านผู้ชม แต้มงาม ปลากระบอก
โอ้ได้ปลานี่หลายเนาะ
ตัวใหญ่อะ
อ่ะ ไข่แน่นอนเลย
ปลาขาว
เขาไทยไง
โบกเกลือสุดยอดเลยเนี่ยกินกับส้มตำ
ปิ้ง
แต่ปลานิลเล็ก เล็กๆครับท่านผู้ชม เข้าเรื่อยๆ ครับท่านผู้ชม โอ้ย ปลาขาวอีไทย ปลาขาวอีไทย ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่จริงๆ
ปลายังไง
สามนิ้ว โอ้เกือบสี่นิ้วครับ ปลาขาวอีไทย หายากมากครับตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ สุดยอดครับ ครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปแล้วนะครับตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับผมก็เก็บ ของเก็บอะไรแล้วนะครับเก็บเบ็ดแล้วนะครับก่อนที่เราจะจากกันนะครับก็ไปสรุปผลงานกันก่อนนะครับ ก็ถือว่าพอได้ตัวอยู่นะครับอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานด้วยกันนะครับไปครับ ผลงานของเราอยู่ด้านนี้ด้านนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูข้างบน ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ปลานิลมีอยู่ ไม่กี่แต้มนะครับก็จะมีไซส์นี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันตายแล้ว รวมกันก็เป็นสองตัวนะครับ ไซส์นี้ ไซส์เดียวกันสองตัว หลังจากนั้นก็ปลานิลเล็กๆก็ปลาเล็กนะครับวันนี้ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ปลาค่อนข้างจะเงียบก็ถือว่าโอเคพอได้ตัว สำหรับวันนี้นะครับ ปลาทั้งหมดเราก็จะใส่ถังไว้นะครับ โอเค ปลานิลแต้มงาม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็นานๆทีได้ออกหมายออกคลิปก็อย่าลืมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ กลับบ้านนะครับสวัสดีครับ